สวัสดีค่ะ คุณอยู่ในช่อง NOKSY Channel นะจ๊ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในรถนะคะ พอดีเราจะขับรถไปที่โรงแรมนะ วันนี้เรามาด้วยคอนเทนต์ที่ว่า พอดีรีวายถามคำถามนี้บ่อยมากเลย แม่ไม่รักวายหรอเนี่ยทั้งวันวันนี้เราจะมาแอบถ่ายกันว่า วันนี้รีวายเอาแค่สัก2 ชั่วโมงพอว่าวันนี้รีวายจะถามคำถามเนี้ยกี่รอบ ใช่ไหมรีวาย รีวาย ทำไมต้องถามว่าแม่ไม่รักวายหรอด้วยอ่ะ ฮะ เพราะว่าอะไร ไหนบอกสิ ไม่รู้ว่าลูกบ้านใครเป็นบ้างนะคะ แบบ คำถามนี้นะ แม่ไม่รักวายหรอ แม่ไม่รักวายหรอ เข้าหัวจนแบบ นอนฝันนะคะ ประโยคนี้เข้าหัวจนนอนฝันเลยนะ ถึงขั้นแบบฝันเลยแหละ ไหนถามคำถามนี้สิอะ ไหนพูดสิแม่ไม่รักวายเหรอ ถามทั้งวันอะ ฮะ พูดสิ พูดดีๆสิ
แล้วว่าเหรอ
ทำไมไม่รักวายเหรออย่างเงี้ยเหรอ มันเป็นคำถามที่เอามาจากไหนอะลูก ไปจำใครมาพูดนะคะ หรือว่าคิดเองเหรอ ฮะ ทำไมเอามาจากไหนอะ ไม่รู้ ถามทั้งวันนะคะคำถามที่ว่าแม่ไม่รักวายเหรอ ใช่ไหม <laughs> เอาหอมแก้มแม่หน่อยสิอะหอมแก้มแม่หน่อยเร็ว เร็วๆสิ จุ๊บดีๆจุ๊บดีๆ จุ๊บแม่ดีๆสิ เร็วๆจุ๊บดีๆสิ
ไม่เยอะ
ของเราเต็มรถนะคะ เราจะไปนอนโรงแรมกัน วันนี้เราจะไปหา ใครนะ ไปหาลุงวัดนะคะ
เรียกว่าเหรอ เรียกว่าเหรอ
อะไรนะ
เรียกว่าเหรอ เรียกว่าเหรอ
ไหนหันมามองหน่อย ขอข้างหน่อยได้ไหม ยังไงขอข้างหน่อย ขอข้างหน่อย น่ารักที่สุดเลย น่ารักมากๆเลย น่ารัก จะกินอะไรคะ
กินนม ขนม ปังช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอเค งั้นขอข้างอีกทีนึง <laughs> น่ารักที่สุดเลย น่ารักเอาแม่แกะให้นะคะ
ไม่เรียกว่าเหรอ
รักค่ะ รักที่สุดเลย ไหนมาขอข้างหน่อย
ไม่
ขอข้างหน่อยเร็วๆค่ะ ขอข้างหน่อยทำยังไงคะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดไหนกินขนมโชว์หน่อยค่ะ ไหนคำถามไหนนะแม่นกไม่รักวายเหรอใช่ไหม
ใช่
พูดใหม่สิพูดแบบดีๆน่ารัก
แม่รักไม่รักควายเหรอ
โอ้โหให้แม่ตอบยังไงอะให้รักไหม
ใช่ครับ
ให้รักที่สุดไหมคะ
ให้รักที่สุด
โอเค อ้วน
เลื่อน
อ้วน
เลื่อน
อ้วน
เลื่อน แม่ไม่ควายเหรอ แม่ไม่ควายเหรอ
รักสิก็วายกินเลอะเทอะอะค่ะ
ไม่
แล้ววายรักแม่ไหมคะ รักเท่าไหร่คะ
น้องคือพ่อ ได้เหรอแม่ แม่ไม่รักควายเหรอ
วันนี้เราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะกับ เอ๊ะเขาเรียกว่าคลิปอะไรที่เราทำเมื่อกี้นะเป็น moment เราอยากเก็บเป็น moment ที่แบบว่าลูกโตแล้วกลับมาดูอ่ะของคอนเทนต์ที่ว่าแม่ไม่รักวายเหรอ <laughs> รีวายชอบพูดมากเลยไหนพูดสิ
ไม่รักควายเหรอ
แม่ไม่รักวายเหรอ
แม่ไม่รักควายเหรอ
แม่น้องไม่รักวายน่ารักมากเลยคือกำลังเป็นช่วงหลงลูกนะคะใครที่เข้ามาดูช่องเราช่อง NOKSY Channel แล้วอย่าลืมเลยนะคะกด ไลค์ กดไลค์กดไลค์แชร์
กดแชร์กดไลค์
กด Subscribe ให้ช่อง
ช่อง
NOKSY ด้วยนะคะ
นกซี่เลยนะคะ
บ๊ายบาย